เป็นน้ำตาลอมชมพู 4U2 ออกลิปรุ่นใหม่มาด้วยกันทั้งหมด 9 เฉดสีนะคะ อันนี้เนี่ยเราก็ได้ลองดูแล้วนะทำให้เรานึกถึงอีกแบรนด์หนึ่งที่เรารีวิวไปก่อนหน้านี้เลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของแพ็กเกจกันก่อนนะ น่ารักมากเลยนะคะ แล้วก็ตัวแปรงของเขาเนี่ยก็จะเป็นทรงลักษณะนี้นะ ซึ่งมันก็จะมีทั้งสีที่รอดและไม่รอด สีที่ไม่รอดเนี่ยก็จะมีในเชิงว่าสีมันสด สีมันมีความชมพูมากหรือว่าแดงมากอะไรอย่างเงี้ย คือมันไม่เข้ากับผิวแน็กนะคะ หรือว่าความชอบของแน็กเองนะ แล้วก็จะมีอีกเรื่องหนึ่งก็คือบางสีเนี่ยทาแล้วก็คือมันตกร่องนะคะ ด้วยความที่แน็กมีร่องปากนะคะ มันก็จะแบบไหลเป็นเส้นๆอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งก็แบบอ่ะยังเนาะ แต่ว่ามันก็มีสีที่รอดแล้วก็ชอบนะคะ มีสองสีด้วยกัน เดี๋ยวนี้จะมาทาให้ดู สีแรกเบอร์ 01 เป็นน้ำตาลอมชมพูนะคะ อยากเรียกร้องให้ 4U2 ทำโทนสีตุ่นๆน้ำตาลเยอะกว่านี้อ่ะ คือเหมือนเขาออกสีเยอะมาก็จริงนะ แต่เกินครึ่งเป็นสีชมพูเป็นสีสดไปแล้ว หวานหวานเป็นสีที่ทาออกมายังไงก็สวย และสีที่สองจะเป็นเบอร์ 07 จ้า เป็นชมพูนะคะ ที่มีความแบบว่าโทนเย็นขึ้นมา ใครที่ชอบแต่งหน้าโทนชมพูน่าจะชอบสีนี้ สีนี้ก็ทาง่าย ทารอด เดี๋ยวมาทาสีที่ไม่รอดให้ดูสักหนึ่งสีแล้วกันนะคะ ว่าแบบมันเป็นยังไง อันนี้เป็นเบอร์ 09 นะ มองไกลๆมันก็สวยใช่ไหมคะ แต่ว่ามองใกล้ๆเนี่ย ฉะนั้นใครที่มีร่องปากนะ แล้วก็ชอบโทนสีแบบเดียวกับแน็กนะคะ ก็เบอร์ 01 แล้วก็ 07